อง เอาอันนี้ประจาบทบานจาบทบาลภาเด็กนางไอมีนั่นเด้อบ้านเด้อนั่นเด้อ โอ้ยท่านกล่าวไว้คนเท่าเรากันบานนี่นานี่นาบจักกล่าวบันกล่าวบันยังที่ตามีพญามความเน่านางปองเป็นเจ้าการข้างนั้นเพิ่นมีบุตรนายแม่นตีงบสวยงามนางไอ16 ปีแก้นไทยงามกว่าราแม่นเมื่อนานนานนานแล้วเปิดทุกเขตพันเทศบ้านพุทธสองมองหาได้ยิงคนนั้นหรือสาวสาสิ่งดังก้องสาลุงไปนั่นถึงห้องบารังของเมืองใหญ่ผาดินผาอย่างนั้นอย่างนั้นก็ไม่น้ำแก้วออกคำ ข้าวนั้นเหลวข้าวนั้นเดพญาขอมยักได้ไฟบางเสียงเสียงเปิดทุกเขตผ่านเทศบักตันใจไปถึงทั้งเมืองหงทางเมืองทองเมืองทองเมืองทองพองเมืองอาทิแก้วแถวทั้งกระบูนะคำก่อนเกณฑ์เมืองเชียงของเมืองเชียงแสนหลวงพระบางนั่นแหละแม่นหังยาอะไรเหล่าใจมาทุกนั้นเร็วทุกพระปรามีซื้อลือเสียงเลือยาพระพญามึงผาพุ่งผาพุ่งแต่งไฟเสียงสู่งามสวยหรูเห็นหน้าผาเดี๋ยวพระไปแข้งออกนั่นเรือนั่นเรือนั่นเด้อ ไปเสมาบงมาบงกระทงเกเครื่องไหมกำไฟไข่ฝ่าแดดคือกันทั้งเมืองหงทั้งเมืองทองเมืองทองของงามเขาอีผ้ากันหามไหลเขาน้องงานจนดังงออันดื้อแม่นบังหน่อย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 ให้ไหลร้อยกิโลผ้ากันโหผ้ากันหอมกันน้องเสียงของเขาแหง ธรรมดาประเพณีอีสานบ้านเฮาการเฮ็ด ฮอดเดือนหาฟ้าหกมาเฮ็ดบุญบังไฟก็ต้องมีการเสิงแม่นบ่พี่ ฟ้าแดดเสียงเหียนก็เซิงบังไฟมา เมืองหงเมืองท่องก็เซิงบังไฟมาคือกัน บาดนี้ฟ้าแดดเสียงเหียนเซิงมาก่อนหมู่ เป็นไหนยา ฟังท่านบ่ อันนี้แม่นสมมุติเป็นบังไฟ อันนี้สมมุติเป็นบังไฟ แต่ว่านั่งย่องย่ออยู่หน้าห้านสมมุติว่าสิมาสอย
<coughs> สบายสอย น้ำสางเกียงใสสีตุงลวง สีหีใส่ห่วงสัมปอนค่อยของกุมไพยังสี่ก็ว่าสอย
เฮ้อ
บ่ได้แท้บ่แม่นเถ่าธรรมดาตัวนี้ บ่ได้แท้แม่นเถ่าจังไรอยู่ตัวนี้เนาะ
ปาดโท เราบ่แม่นคนจบต่ำๆปานใดนี่ จบล่าโมกศาสตร์พุ่นนี่
เอาทีละ50พ่ออีบอกนะวะ
โอ้รถละตี อ้าวขอบบุญขอบคุณซ้ำใดก็ดีเบิดละ อายุมันควรยืนเด้อ ป้าโทษตานี่ก็ยังใส่บ่ท่านเหมือดเด้พะนะ หลายกว่าจานอยู่วัดพะนะพระโทษโทษโทษ ออสุธาโอ ขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ ขอเราโทษน้ำเจ้าจักแก้ว ให้เงินแล้วก็สิเราแถมพร ถึงย่ำนอนให้มีกูกอด ดนไฟมอดให้ลูกคือเก่า
ไฟมอดให้ลูกคือเก่า
ถึงบ่เป่าแล้วก็ให้มีไฟ นึกอันใดให้ได้อันนั้น สิ่งไม้มันสวรรค์สั้นเทิง เต๋อตั้งเหลืองเลยเป็นเขืองฟัดเข่า
ตั้งเหลืองละพระเขิงปัดเขา
มากน้ำเต้ามันเกิดย่ำหนาว
หมักน้ำเต้ามันเกิดน้ำหนาว
สาวบ้านใดเอมาใหม่ๆ
เอาบ้านใดเอมาใหม่ๆ
เอมาใส่บังไฟใหญ่อายบ่
เอมาใส่หมักไฟใหญ่อายบ่
บังไฟอายหนอทอต่อไม่ไผ่
บ่เสียหนอต่อไม่ไผ่
ใหญ่ก็ใหญ่ถึงใหญ่ถึงยาว
ใหญ่ก็ใหญ่เทิงใหญ่เทิงน้อย
เอามาคือพร้อมกันคนละเทือวะ ยาวก็ยาวลดไปยัง
ใหญ่ก็ใหญ่ละเทิงใหญ่เทิงยาว
หากผู้สาวต้องการเดี๋ยวนี้
หากผู้สาวต้องการเดี๋ยวนี้
จูดให้ทันทีว่าแต่มีเอดโพดา
มันบ่แมนได้บุญบังไฟมันต้องมีเสิงคือว่าล่ะ ว่าหันเสียงสีเสิงมาบัดนี้สาวท่ากับเสิงมาคือกัน
เอา สาวดาสาวไข่เซิงมาบัดนี้
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
ขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
ขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
ขอเราโทษน้ำเจ้าจักแก้ว
ขอเบียร์แน่น้ำเจ้าจักแก้ว
เจ้าให้แล้วก็สิเล่าเทียมพร
เจ้าให้แล้วสิเคยแถมพร
ถึงย่ำนอนละให้มีผู้กอด
ถึงย่ำนอนให้มีครูกอด
กลมบอดหลอดละคือนางมัที
กลมหมอดหลอดคือนางมาที
อย่าได้มีความทุกข์ความโศก
อย่าได้มีความถูกความโศก
อย่ามีโลกมาเบียดมาเบียน
อย่ามีโลกมาเบียดมาเบียน
นอนอยู่เฮือนหำเหลี่ยมเมาเมา มันหำเป็นเป่า
นอนหัวเงินหีเหลือมเมาเมา
หำเป็นเป่าตัวแนวนี่เนาะแม่เนาะ บ่หันแล้วเด้ สาวสีกับเสิร์งมากคือกันเด้บัดโอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
ลูกไส้ไผ่หำไล่ทำทาย
ลูกไส้ไผ่หำไล่ทำทาย
บ่าวผู้ให้หำซ้ำแหงลาย
ลาวผู้ให้หำสำแหงลาย
ก็สิไล่มันเป็นบักหาง
ก็สิไล่มันเป็นหมากหาง
ก็สีด่างหีหมูกินมัน <laughs> ก็สิขั้นหำเป็นขี้กาก
ก็สิขั้นหำเป็นขี้กาก
เก๋ากะยาข้าส่งสันใน
จงกระยากข้าส่งสั้นใน
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอเฮาโอโอ
ลูกชายไผ่เอมาใหม่ๆ
ลูกสาวไผ่มาใหม่
เอมาใส่กับบักใหญ่ศรัทธา
ๆมาใส่บักใหญ่ศรัทธา
บุญพญาบังไฟหามแห่
บุญพญาบังไฟหามแห่
หามมาแต่ฝ่าแดดเสียงเฮียน
หาบมาแต่ป่าแดดเสียงเหียน
เอาปล่อยเฮียนไปบักพึ่งบึง
ไปบักกึ่งดึง
เอาปล่อยเฮียนไปบักพึ่งบึง
เอาไปเขียนบักบักกึ่งดึง
ได้ที่หนึ่งกะทั้งใหญ่ทั้งยาว
ได้ที่หนึ่งทั้งใหญ่ทั้งยาว
พวกผู้สาวไผสนใจบ่
พวกผู้สาวไผสนใจบ่
เชิญติดต่ออ้ายพี่ผาแดง
ช่วยติดต่อไอพีวีระชัย
ถึงย่ำแรงอัดหูก่อนแห่
ถึงแดงอัดหูขากแน่
มือมันแก่ต้องลองหูไฟ
มือมันแก่ต้องลองหูไฟ
ขึ้นกระแจดบ่ขึ้นกระแจด
ขึ้นกระแจดบ่ขึ้นกระแจด
มือสองนิ้วจกหูแลดแลด หูหยังเจ้าว่าหูหยัง
สี่นิ้วซะ
บ่ สองนิ้ว หูมือหูมือโอ้ต่อหาเจ้าว่าหูหยัง
หูพ้นคือจะเรื่องไงเรื่องดำเนาะเหมือน
จักเสียงห่อจักเสียงห้องเสียงห้องเสียงกองเขาแห่จักนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อ เบาเบา เบา เบาเบา
โอ้ยอยากเอาแคมปากไปย่างเบิ่งได้เนาะ โอ้ยขอบคุณเด้อพ่อหญิงเด้อ
เบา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 
โอ้ย มาเกิน <laughs> เอาได้หอดหนังบักปองได้หอดหนังตาลุงพุ่นเด้อมานี่
เบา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  จักเสียงโฮจักเสียงห้องเสียงห้องเสียงกองเก่าแห่จักนั่นเด้อเสียงแต่ละนัดของสองข้างบางโอ้ยนานนานนานนะเป้อนั่นเดียวจักเสียงเกิดเสียงห้องเสียงกองเก่าแห่จักเดือยายเสียงแต่ละนัดของสองข้างบางโอ้ผ้าขาดนั่นมาซอท่องมองบัวไฟมึนฟังเดือยายเสียงแตกบึนกะเมืองบ้านทานความทุกข์ทิ้งบ่มาหน้าใหญ่ใจเมืองผ้ากันตีทุนทุบทูคุณเอาขึ้นฟังเสียงนั่นดังบึนบึง บังแรกเอาของพอพญาขอมขึ้นก่อน ฟังเสียงนั่นดังเบิดบึมเบิดบึมบึมต้องไฟมืนพ่อนั่นเด้อพ่อนั่นเหลียวบังไฟขึ้นกระนนได้ไกลลุงเอาไฟนั่นติดใส่ปุ่งปุบดวนพ้นหมไฟพ่อปาดนั่นกับลมมืดปือดังอือดังอือดัง ของพ่อพญาขอมสู่ข้าห่านบ่ขึ้น เอาของพ่อพญาขอมลงบังที่สองเอาของผาแดงขืน
เราเรียกแค่ล่ำอยู่
ฮะ บ่ข่อยบ่เคยหูจักพ่อใหญ่ดมจักเตือ บังที่สองเอาของผาแดงขึ้น ผาแดงนั่นด้วยเอาขึ้นที่สองล่องต่อพ่อบังไฟเราอะไรไปนะขึ้นกลางขึ้นกะกะนนได้ไกลลุงเอาไฟนั่นติดใส่ปุ่งปืบทวงคุ้นหงไฟพ่อปาดนั่นกับลูกมือปือดังมือมือดังมือดังบึ้ง ตึงกาดปงกาดปงไปได้เครื่องหางเครื่องหางบักไฟแตกมั่งตกหล่นลงดินผาแดงนั่นเงาจนวินพวกไอ้คนทวงปวงประชาเท่าเสือเมืองขอมเงางวมบ้านนั่นเด้อบ้านนั่นเด้อนั่นเด้อ ว่าแม่นตายแล้ว รับรองว่าข่อยบ่ตายมาง่ายตราบใดที่มีลมหันใจอยู่ข่อยบ่ตายดอก อันเฮ็ดจังซี่อีแม่บ่แม่นเฮ็ดเหล็ดเฮ็ดหัวเด้หมู่เจ้าเคยเห็นเขาแห่บังไฟบ่ หัวบังไฟเนี่ยเขาสิเฮ็ดหูปนาคใส่เขาสิซัก เสือกปากนาคกัน ผมเฮ็ดจังซี่ว่าเฮ็ดถิ่มสีเสียบ่แม่นเฮ็ดตามประเพณีตามฮีตตามข้อง ไฟติดผู้เพลินบนเมื่อฟ้าร้อยเมฆานั้นดังตะบะคุมคุมกินคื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 นเด้อลุงเด้อขอผู้อื่นก็ขึ้นก็ขึ้นคือดาบดังกันมีสองบังท่อนั้นแตกอยู่ข้าค้อนอ่อนซ้อนดีไฟผาแดงแตกโล่งเท้านั้นเราท่านเรือบ้าบ้าพ่อแปรบุญนานนานนานเลี้ยวบุญเลือกแล้วเลือกแล้วเมื่อบ้านสันสา เอาอันนี้อันนี้สวยมาได้สวยมาห่อนสวยมาห่อนมาห่อนใช่ลำก็สิเลง เลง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 เดือลุงเดือสวยตะเลนั่นแห่งติกะลิเดเรดังผลจนเจ้าตนตนเจ้าตนเจ้านำลายแค้นพุ่นเดือหมออะไรไม่เด่นเขาสูงคูบคือเป็นคืมคือไผหรือว่าคือห้ามกำกายหลายผาสันเอาสามักระบาสนสันศอกซ้ำลอดแดดลำระบาแดดระบาตาซองมองดูงูพ่อปิกาเจ้าจองมั่นจองมองเห็นอะไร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 ลบหนีในป่าขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณ ร่ำไรรวยรวย อยู่จนหัวงอกปานขาดาวหัวขาวปานเขาพ่อใหญ่กำนันผุนเด้อตุ่มลูกตุ่มหลาน เล่นแร่ละหลีหลบหนีในป่าเห็นนั่นเด้อละกนาสัตว์ตะละพระหมเขียวปนโกกอกตนกอกตัวละพลมูตุ่มกาตุ่มกาตะโกตะลาบูตุ่มกาพร้อมซ่อมดูดูมองดูได้เป้าละนะฮานี่ปะกาเก่าคอยเดินขามมานานา เร็วกำหกเงินหกเงินกะเทิดตัดหิวหินมีนั่นเดก็มีบินมันลูบมันลูบลมลงเป็นสั่งเดินทางเหนียวโคตรเดียวเกินนั่นเมื่ออิดเมื่อละปะกาคอยคอยเดินโอ้ลำเพลินฉันเดินชมดูขอบคุณครับขอบคุณหลายขอบคุณครับขอบคุณหลายอยู่ดีมีแหง <laughs> มันที่เป็นตาบ่ขอบคุณครับบ่เป็นไม้พัชรีไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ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  ครับครับครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครับขอบคุณครับคุณครับคุณครับ โอ้ยอย่าให้ข่อยเฮ็ดไปทั่วที่ไว้เถอะเว้ย เดินทางเหี่ยวคนเดียวเกินเหนื่อยเกินนั่นละเมื่อยอิดแม่ละบะขาค่อยๆเดินข้ามมานานเร็วข้ามโคกยังเอินโคกจะกระเทินตัดหิวหินมีดันเดกมีดีมันหลูบลมลองเป็นสาวเดินทางเหนียวคนเดียวเกินนั่นละเมื่อยอิดแม่ละบะขาค่อยๆเดินโอ้ลำเพลินฉันเดินชมดูโอ้ลำเพลินฉันเดินชมดูพัดภาคสู่เมื่อคู่เคียงไกลลมเอ้ยลมวาละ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 ลมลมห้าตองห้าตองใบตองดังยาววีลำพีสภาอีน้องลูกหนีนึงก่อนนานลันนาหานวลนวลนาลันนาหานวลนวลสาวผู้ดีนุ่งฉินจอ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 นละจอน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  จอนจอนละจอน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 สาวผู้ดีก็นุ่งฉินจอนจอน หลงบอนนอนละไปยี่พี่อายพี่อายถามว่าจะมายังเนาะ ยังอ่ะคอยที่มาหาเฮาให้เจ้าอยู่เฮางี้ยังกลางคืนจังชีเย็ดฮีแม่ถี่คนบังคานาที่ข้าจัดก็
ก็เห็นแต่นางสี